ครับนำเสนอโดยพยาบาลวิชาชีพพรพันธ์จิตรเกตกรจากหอผู้ป่วย MICU ตอนนี้ก็พร้อมแล้วบนเวทีขอเสียงตบมือครับ
ค่ะก็เรียนคณะกรรมการที่เคารพและสวัสดีผู้เข้าอบรมทุกท่านนะคะ ดิฉันนางสาวพรพันธ์จินเกตกรนะคะ เป็นตัวแทนจากหอผู้ป่วย MICU นะคะ วันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งอะค่ะที่จะได้ส่งต่อเรื่องเล่าเรื่องราวดีๆจากหอผู้ป่วย MICU นะคะ ในชื่อเรื่อง Humanized Healthcare ดูแลด้วยหัวใจจุดไฟแห่งความหวังค่ะ เชื่อว่าการมาโรงพยาบาลนะคะ คงเป็นความหวังของผู้ป่วยหลาย ๆ คนนะคะ ที่จะกลับมามีคุณภาพชีวิตที่ดีและหายจากโรคและได้กลับไปหาคนที่เรารักนะคะ ซึ่งในระหว่างทางเนี่ยเราก็มักจะเห็นว่าคนไข้เนี่ยต้องเผชิญกับความเจ็บปวด แล้วก็ความทุกข์ทรมานนะคะ ซึ่งพยาบาลอย่างเราเนี่ยค่ะ เป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญที่จะช่วยพาเขาให้กลับไปถึงปลายทางที่เขาตั้งไว้ค่ะ ก่อนอื่นดิฉันต้องขอแนะนำบริบทของหออภิบาลผู้ป่วยอายุรกรรมก่อนนะคะ หออภิบาลอายุรกรรมผู้ป่วย MICU โรงพยาบาลสงขลานครินทร์นะคะ เราให้การดูแลผู้ป่วยที่มีภาวะคุกคามและก็มีภาวะวิกฤตนะคะ ซึ่งเราสามารถรองรับและก็ดูแลผู้ป่วยที่เกินศักยภาพในการรักษาครอบคลุมทั่วทั้ง 14 จังหวัดภาคใต้นะคะ เรามีทีมที่มีสมรรถนะทางการแพทย์ และเรายังมีการใช้เทคโนโลยีที่มีความทันสมัย ทางนี้เรายังดูแลครอบคลุมมิติด้านร่างกายจิตใจสังคม และจิตวิญญาณของทั้งผู้ป่วยและครอบครัวค่ะ ซึ่งสอดคล้องกับเรื่องเล่าในวันนี้นะคะ เรื่องเล่าในวันนี้นะคะ เป็นเรื่องราวของผู้ป่วยท่านหนึ่งนะคะ อายุ 60 ปีนะคะ ก็คือมีการวินิจฉัยว่ามีท่อน้ำดีอักเสบนะคะ แล้วก็ได้มาโรงพยาบาลตามนัดนะคะ เพื่อมาส่องกล้องทางเดินน้ำดีนะคะ แล้วก็ในคนไข้อะค่ะแล้วหลังจากการส่องกล้องไปเนี่ยขออนุญาตนะคะ ค่ะก็ระหว่างการส่องกล้องผ่านไป 2 วันนะคะ ผู้ป่วยมีปัญหาเรื่องหายใจล้มเหลวนะคะ ได้รับการใส่ออกซิเจนแรงดันสูงนะคะ แล้วก็มีภาวะ septic shock นะคะ ร่วมกับมีภาวะ AKI นะคะ แพทย์จึงพิจารณาย้ายผู้ป่วยมารักษาต่อยังหอผู้ป่วย MICU ค่ะ ค่ะ ตลอดระยะเวลาที่ผู้ป่วยรักษาใน MICU ซึ่งกินเวลายาวนานถึง 3 เดือนนะคะ ตั้งแต่ช่วงเดือนกรกฎาคม จนถึงเดือนสิงหาคมปี 2567 นะคะ ผู้ป่วยรายนี้มีภาวะติดเชื้อที่ซ้ำซ้อนนะคะ ต้องผ่าตัดหลายรอบ และมีการใส่สายระบายทรวงอกนะคะ ทั้งนี้เมื่ออาการผู้ป่วยดีขึ้น มีการใส่ท่อช่วยหายใจเนี่ยทั้งหมด 6 ครั้งนะคะ รวมถึงผู้ป่วยรายนี้มีการติดเชื้อที่ซ้ำซ้อน ต้องได้รับยาฆ่าเชื้อที่ครอบคลุมทำให้ส่งผลให้ผู้ป่วยเนี่ยมีปัญหาเรื่องถ่ายเหลว สร้างความไม่สุขสบายให้กับผู้ป่วยเป็นอย่างมากค่ะ ในระหว่าง 3 เดือนที่เราได้เห็นผู้ป่วยนะคะ ผู้ป่วยก็เริ่มมีภาวะซึมเศร้ามากขึ้นนะคะ จากที่มีผิวพรรณรูปร่างผิวพรรณดีกำลังเข้าสู่วัยสูงอายุที่กำลังสดใสร่างกายแข็งแรงดีมาตลอด แขนขาของผู้ป่วยเริ่มบวมตึง และผู้ป่วยก็เริ่มซึมเศร้าลง และก็ไม่พูดคุยกับพยาบาล หรือว่าเจ้าหน้าที่ทุกคนที่เข้ามาเยี่ยม แต่ผู้ป่วยกลับบอกลูกชายว่า ช่วยพาแม่กลับบ้านได้ไหมแม่ไม่อยากรักษาแล้ว ช่วยพาแม่กลับบ้านได้ไหมพยาบาลจึงเข้าไปประเมินกับผู้ลูกบุตรชายอะค่ะ ว่าคนไข้มีปัญหาอะไรหรือเปล่า มีอะไรที่พยาบาลจะสามารถช่วยเหลือเขาได้บ้าง บุตรชายจึงได้เล่าประวัติของผู้ป่วยให้พยาบาลฟังว่า ผู้ป่วยเป็นผู้หญิงที่สู้ชีวิตมาก มีบุตรด้วยกันทั้งหมด 3 คน สามีผู้ป่วยเสียชีวิตตั้งแต่บุตรทั้ง 3 คนยังเล็กๆ ผู้ป่วยเลี้ยงบุตรทั้ง 3 คนมาเพียงลำพัง และผู้ป่วยเป็นคนที่ชอบเข้าวัดทำบุญมาก และในการเจ็บป่วยครั้งนี้ ทางครอบครัวเชื่อว่าเป็นเพราะวัยเบญจเพสผู้ใหญ่ของผู้ป่วย จึงปกติเนี่ยโดยในครอบครัวเนี่ยค่ะเขาก็จะมีวัดที่นับถือที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะเมื่อไหร่ก็ตามที่ครอบครัวมีภาวะการเจ็บป่วยแบบนี้ค่ะ ก็จะเข้าไปทำบุญเพื่อที่จะหวังว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเนี่ยจะได้ช่วยคุ้มครองให้ผู้ป่วยกลับมาหายอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ และในครั้งนี้ บุตรชายผู้ป่วยนะคะ ได้เป็นเจ้าภาพในงานทอดกฐินที่วัดจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ และเขาก็ได้เครื่องรางของขลังมาเป็นน้ำมนต์ได้รับผ้ายันผืนใหญ่ว่านศักดิ์สิทธิ์นะคะ บุตรชายจึงอยากจะนำสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้มาไว้ใกล้ตัวผู้ป่วย ทั้งนี้ในระหว่างที่บุตรชายขอให้ทีมพยาบาลช่วยทำให้บุตรชายก็ได้พูดแผนการรักษากับทีมแพทย์ว่า หากผู้ป่วยไม่สามารถที่จะหายจากการป่วยเจ็บป่วยครั้งนี้ ก็อยากจะให้คุณหมอบอกตรงๆ เขาจะได้พาผู้ป่วยกลับบ้านนะคะ แต่หลังจากนั้นเราได้ทำการตามความต้องการและความเชื่อของครอบครัวนะคะ เราได้นำผ้ายันผืนใหญ่เนี่ยมาแปะไว้บริเวณหัวเตียงของคนไข้อะค่ะ และนำว่านมงคลมาวางไว้ใกล้หมอน และให้ผู้ป่วยประพรมน้ำมนต์แทนการดื่มน้ำมนต์นะคะ ตามความเชื่อและความต้องการของผู้ป่วย เชื่อไหมคะว่าผู้ป่วยเริ่มมีรอยยิ้มที่ดีขึ้น เริ่มที่จะลุกขึ้นมานั่งฟื้นฟูร่างกายและทุกๆเช้า จากที่เขาไม่เคยคุยกับทีมพยาบาลเลย เขาก็เริ่มยิ้มและเริ่มไว้วางใจที่จะพูดคุยกับพวกเราค่ะ ค่ะ แล้วใครจะเชื่อล่ะคะว่าผู้ป่วยในวันนั้นที่มีสายระบายรอบตัวมากมาย มีอุปกรณ์ทางการแพทย์ระโยงระยาง ผ่านการผ่าตัดมาหลายครั้ง ติดเชื้อซ้ำซ้อน ผู้ป่วยที่เคยหมดหวังทางการรักษา วันนี้จะสามารถกลับมามีคุณภาพชีวิตที่ดี และกลับไปหาครอบครัวได้อีกครั้งหนึ่ง และในทุกๆ ครั้งที่ผู้ป่วยต้องมาโรงพยาบาลตามนัด ผู้ป่วยก็มักจะแวะเวียนมายังหออภิบาลผู้ป่วยอายุรกรรมเสมอ พร้อมกับของฝากจากจังหวัดนครศรีธรรมราช ไม่ว่าเรื่องราวในครั้งนี้จะเพราะความแข็งแกร่งทางด้านร่างกายและจิตใจของผู้ป่วย ความสามารถทางการแพทย์ของทีมการรักษา หรือปาฏิหาริย์จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นมันแฝงไปด้วยการเรียนรู้กระบวนการดูแลผู้ป่วยที่จะทำอย่างไร ให้ผู้ป่วยก้าวข้ามกับสิ่งที่กำลังเผชิญอยู่ ไม่ว่าผลลัพธ์จะออกมาอย่างไรก็ตามอะค่ะ จากเรื่องราวในครั้งนี้นะคะทำให้เราเรียนรู้ว่าท่ามกลางความเปราะบางของชีวิตผู้ป่วย ทีมการพยาบาลไม่ได้เป็นเพียงมีหน้าที่รักษา หากยังเป็นผู้ที่ประคองใจ เป็นแรงผลักดันให้ผู้ป่วยลุกขึ้นสู้ แม้ในวันที่ไม่เห็นแสงสว่างข้างหน้า โดยผ่านกระบวนการดูแลแบบองค์รวมที่ไม่ได้ให้ความสำคัญเฉพาะการดูแลทางด้านร่างกายและจิตสังคม หากแต่ได้ให้ความสำคัญกับการดูแลผู้ป่วยถึงทางด้านจิตวิญญาณ พยาบาลจึงเปรียบเสมือนแรงใจที่จะช่วยสร้างเส้นทางแห่งการฟื้นคืน ให้ผู้ป่วยกลับมามีคุณภาพชีวิตที่ดี พร้อมเดินต่อไปในโลกใบเดิมด้วยหัวใจที่เข้มแข็ง นี่คงเป็นความสวยงามของวิชาชีพที่จะเป็นแรงขับ ให้พยาบาลมีกำลังใจในการดูแลผู้ป่วยด้วยการบูรณาการมิติทางด้านจิตวิญญาณ Spiritual Healthcare in Action หรือชา ให้ความเคารพเห็นคุณค่าของผู้ป่วยและครอบครัว โดยยึดผู้ป่วยเป็นศูนย์กลาง นี่แหละค่ะสำหรับเรื่องเล่าในวันนี้ Humanized Healthcare ดูแลหัวใจจุดไฟแห่งความหวังจากหอผู้ป่วย MICU ค่ะ ขอบคุณค่ะ